ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ธารธรรมแชนแนลในวันนี้จะพาทุกท่านมารับฟังในหัวข้อทำบุญวันพระใหญ่ได้บุญมากกว่าทำบุญวันธรรมดาจริงหรือ เรื่องบุญเรื่องทานนั้นอยู่ในสายเลือดของคนไทยเลยก็ว่าได้นะคะ โดยคนไทยมักเข้าใจว่าทำบุญวันพระใหญ่มักจะได้บุญมากกว่าทำบุญวันพระหรือทำบุญวันธรรมดา วันพระหรือวันธรรมสวนะนั้น อาจจะมีบางท่านที่ยังไม่รู้ว่ามีความหมายหรือความเป็นมาอย่างไรบ้าง วันนี้ข้าพเจ้าก็ขอนำความหมายและความเป็นมาของวันธรรมสวนะมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังนะคะ ความเป็นมาของวันธรรมสวนะ ในสมัยพุทธกาล พระเจ้าพิมพิสารได้ขอเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและกราบทูลว่า นักบวชศาสนาอื่น เขามีวันประชุมสนทนาเกี่ยวกับหลักธรรมคำสอนในศาสนาของเขา แต่ว่าในศาสนาพุทธยังไม่มี พระพุทธองค์จึงทรงอนุญาตให้ภิกษุสงฆ์ประชุมสนทนาและแสดงธรรมเทศนาแก่ประชาชน ในวันแปดค่ำ สิบสี่หรือสิบห้าค่ำ พุทธศาสนิกชนจึงถือเอาวันดังกล่าวเป็นวันธรรมสมณะเพื่อกำหนดให้มีการประชุมพร้อมเพรียงกันฟังธรรม ในสมัยพุทธกาลนั้น สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประชุมพระสงฆ์สาวกเพื่อทรงสั่งสอนธรรม การประชุมสงฆ์ซึ่งเป็นสาวกของพระพุทธองค์นั้น ก็ได้มีการนัดหมายให้ไปประชุมกัน และจะมีพระสงฆ์รูปหนึ่งเป็นผู้สวดพระปาติโมกข์ พระทุกรูปก็จะนั่งฟังด้วยอาการอันสำรวมและตั้งใจจนกระทั่งจบ คำว่าสวนะ แปลว่าการฟัง และคำว่าธรรมสวนะ แปลว่าการฟังธรรม วันฟังธรรม ภาษาพูดเรียกว่าวันพระ ซึ่งในทางศาสนาก็ยังเรียกว่าเป็นวันอุโบสถ ซึ่งหมายความว่าวันถือศีลของอุบาสกอุบาสิกา ผู้ต้องการบุญกุศลเป็นกรณีพิเศษ พิธีของชาวบ้านโดยพุทธศาสนิกชน ก็จะไปร่วมทำบุญตักบาตร ถวายอาหารคาวหวาน สมาทานศีล และฟังพระธรรมเทศนาที่วัด ในวันธรรมสวนะนี้ ชาวบ้านก็จะละเว้นการประพฤติกิจที่เป็นบาปต่างๆ การสมาทานศีลในวันนี้ เช่นรับศีลห้าหรือศีลแปด ซึ่งเรียกว่าอุโบสถศีล พระสงฆ์จะได้แสดงพระธรรมเทศนา หรือธรรมสากัจฉา หรือสนทนาธรรมกัน ซึ่งนับว่าเกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังเป็นอย่างยิ่ง การทำบุญตักบาตรจะสมบูรณ์ได้ จะต้องมีองค์ประกอบที่สำคัญดังนี้นะคะ หนึ่ง ต้องเตรียมใจให้พร้อม ข้อนี้ถือว่าสำคัญมาก เพราะบุญที่แท้จริงนั้นอยู่ที่ใจของผู้ถวาย ท่านแนะนำให้รักษาเจตนาให้บริสุทธิ์ทั้งสามขณะคือ หนึ่ง ก่อนถวาย ตั้งใจเสียสละอย่างแท้จริง สอง ขณะถวาย ก็มีใจเลื่อมใสถวายด้วยความเคารพ สาม หลังถวายแล้ว ต้องยินดีในทานของตัวเอง จิตใจเบิกบานเมื่อนึกถึงทานที่ตนเองได้ถวายไปแล้ว การทำใจให้ได้ทั้งสามขณะดังกล่าวนี้ นับว่ายากมาก เพราะมีเหตุปัจจัยหลายอย่าง ที่อาจทำให้จิตใจของเราเศร้าหมอง ในขณะใดขณะหนึ่งได้ สอง ผู้รับ คือพระภิกษุสามเณร เป็นผู้สำรวมระวัง มีข้อปฏิบัติที่ดีงามตามพระธรรมวินัย ใฝ่ศึกษาเล่าเรียนพระพุทธพจน์ จำและนำมาบอกกล่าวสั่งสอนได้ และเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติเพื่อบรรเทาราคะ โทสะ โมหะ จนสามารถละขาดได้อย่างสิ้นเชิง สาม สิ่งของที่ถวาย จะต้องได้มาด้วยวิธีที่สุจริต ไม่เบียดเบียนผู้อื่นให้เดือดร้อน และที่สำคัญคือสิ่งนั้น จะต้องเหมาะสมแก่พระภิกษุสามเณรด้วยนะคะ ตามหลักคำสอนในพระพุทธศาสนา มีเป้าหมายเพื่อให้มนุษย์ปลดเปลื้องตนเองจากทุกข์ มีจิตใจเป็นอิสระเหนือทุกข์ทุกอย่าง หลักการดำเนินชีวิตของชาวพุทธนั้น จะต้องสอดคล้องกับเป้าหมายดังกล่าว ซึ่งโบราณอาจารย์ท่านจึงบัญญัติคำอธิษฐานที่เป็นสากลนิยมไว้ว่า อิทัง ทานัง ศีลวันตานัง ภิกขุนัง นิยาเทมิ สุทินนัง วัตเมธานัง นิพพานะ ปัจจโยโหตุ อนาคเตกาเล ข้าพเจ้าขอน้อมถวายทานนี้ แด่พระสงฆ์ผู้มีศีล ขอท่านที่ข้าพเจ้าถวายดีแล้ว จงเป็นเหตุให้ถึงพระนิพพาน ในอนาคตกาลเบื้องหน้าโน้นเทิน พระมหาสมปองท่านเคยได้กล่าวไว้ในเพจของท่านว่า เจริญพร การให้ทานที่มีอานิสงส์มากนั้น มีองค์ประกอบหลักคือ ผู้รับทานบริสุทธิ์ ของที่ให้ทานได้มาด้วยความบริสุทธิ์ เจตนาการให้บริสุทธิ์ ดังนั้นไม่เกี่ยวกับว่าวันนั้นเป็นวันพระ หรือวันธรรมดา ถ้าโยมว่าทำบุญวันพระได้บุญมากกว่าวันธรรมดา โยมก็ทำเฉพาะวันพระ ที่จริงพระก็ฉันอาหารทุกวัน ไม่ใช่ว่าฉันวันพระ แล้วอยู่ได้ไปอีกหกวัน พระนโยมไม่ใช่งูเหลือม ไม่ว่าเราจะทำบุญวันธรรมดา หรือวันพระ จะได้บุญมากกว่าหรือไม่นั้น อยู่ที่เจตนาของโยมเป็นสำคัญ ถ้าโยมปิติยินดีในบุญ บุญนั้นก็จะชำระใจโยมให้สะอาดได้ สรุปว่า คนที่นิยมไปทำบุญวันพระ เพราะว่าจะได้รักษาศีลให้ทาน และถือโอกาสในการฟังธรรมด้วย เจริญพร นอกจากนี้พระอาจารย์ชาญชัย ได้เคยสอนไว้ว่า ในการทำบุญหรือขอพร ทุกคนอยากได้สิ่งที่ดีในชีวิต แต่พรที่ดี บุญที่ดีไม่ต้องไปแสวงหาที่ไหน พรที่ดี บุญที่ดี อยู่ที่ตัวเรานี่แหละ ทำดีเมื่อไหร่ ได้ดีทันที ขณะที่คิดดีทำดี พูดดี ผลที่เกิดขึ้นถือเป็นพร เป็นบุญอันประเสริฐ ไม่มีใครทำอะไรเราได้ ถ้าเราไม่ทำด้วยตัวเอง จริงๆแล้ว วันเทศกาลต่างๆ เป็นการสมมติของชาวโลก ว่าวันนี้ต้องทำบุญเยอะๆ วันนี้ต้องทำเช่นนี้ จริงๆแล้ว วันที่ดีที่สุด คือวันที่เราทำความดีนะคะ ท่านผู้ฟังคะ จะทำบุญวันไหน ก็ได้บุญเหมือนกัน หากเราไปทำบุญด้วยความตั้งใจดี โดยไม่ลืมที่จะนึกถึงความสำคัญว่า วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ในแต่ละวันนั้นมีความสำคัญอย่างไร และระลึกถึงบุญคุณที่พระองค์เผยแพร่ธรรมะ ที่ทำให้เราได้รู้จักบาปบุญคุณโทษ ได้รู้จักหนทางที่จะมีความสุข เราก็จะกลับบ้านพร้อมบุญด้วยจิตใจที่มีความสุข อิ่มเอม อิ่มอกอิ่มใจ แต่ในวันพระนั้นจะมีการแสดงพระธรรมเทศนา และรักษาอุโบสถศีลด้วย เพราะได้ครบทั้งทานมัย ศีลมัย ภาวนามัยนั่นเอง ข้าพเจ้าน้อมกราบคติธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครูบาอาจารย์ที่ได้ให้คติธรรมและข้อคิดในการดำเนินชีวิต และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่รับฟัง สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ